สวัสดียามเช้าๆนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ภาพบรรยากาศนะครับทางช่อง YouTube ของ เอ็มออนทัวร์ เช้านี้นะครับ เอ็มก็ยังอยู่ที่ หมู่บ้านชาวม้งนะครับที่ ดอยปุยนะครับจังหวัดเชียงใหม่ เอ็มก็ตื่นมาเก็บภาพบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ เห็นไกลๆโน่นก็จะมี ทะเลหมอกนะครับอยู่บริเวณด้านหน้าห้องของเรา ตอนนี้ก็ ผู้คนก็ เริ่มตื่นนะครับออกมาทำกิจวัตรประจำวันนะครับ เริ่มหุงหาอาหารนะครับแล้วก็พร้อมไปด้วยนะครับเสียงนกนะครับแล้วก็ เสียงไก่นะครับร้องปลุกเราแต่เช้าเลย บรรยากาศเช้านี้เย็นสบายนะครับ เดี๋ยวเอ็มก็จะพาชมนะครับภาพบรรยากาศ ที่พักของเรานะครับเพื่อ ท่านผู้ชมท่านใดที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับแล้วอยากจะมา สัมผัสบรรยากาศแบบเอ็มนะครับหรือว่าต้องการจะมานอนค้างคืนที่นี่นะครับเดี๋ยวเอ็มก็ จะพาชมนะครับภาพบรรยากาศที่พักของเรา นี่ก็จะเป็นนะครับเป็นที่พักของเราก็ชื่อว่า กาแฟป่าไม้นะครับก็อยู่ด้านบนนะครับอยู่ด้านบนหมู่บ้านเลย ก็ทำให้ภาพบรรยากาศนะครับสวยงามนะครับตื่นมาตอนเช้านะครับ สามารถสั่งกาแฟนะครับมาจิบ อุ่นๆนะครับนั่งบริเวณตรงโต๊ะนะครับหน้าระเบียงหรือไม่ก็สามารถนั่งนะครับอ่าทานข้าวต้มนะครับร้อนๆหรือว่าซื้ออาหารนะครับมานั่งรับประทานหน้าห้องแล้วก็สามารถชม ทะเลหมอกหรือว่าจะชมอ่าชาวบ้านนะครับ อ่าทำกิจวัตรประจำวันนะครับหุงหาอาหารยามเช้าได้ทางบริเวณด้านหน้าของเราเลย ก็จะมีห้องอยู่ไม่มากครับ มีอยู่ สามสี่ ห้องนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องหลังใหญ่นะครับ ชื่อว่าบ้านแมวคีก็เป็นห้องที่เราพักอยู่ อันนี้ก็จะเป็นหลังเล็กนะครับ ชื่อ กระโจมป่านะครับ ก็จะมีกระโจมป่าหนึ่งกระโจมป่าสอง แล้วก็มีฝั่งนี้อีกห้องหนึ่งนะครับ ก็ชื่อว่าบ้านภูผานะครับ บ้านภูผานี้สามารถเอาเต็นท์นะครับ เอาเต็นท์มากางนอนด้านบนได้เลย ส่วนด้านล่างนะครับ ด้านล่างนู้นก็จะมีกาแฟนะครับ กาแฟโอวัลติน อาหารนะครับ ขายอยู่ด้านล่างนี้ เราสามารถสั่งนะครับ แล้วก็ เอาขึ้นมาทานด้านบนนี้ได้เลยนะครับ สำหรับบ้านนี้ก็กระโจมป่าหนึ่งกระโจมป่าสองนี่ราคาหกร้อยนะครับ ราคาหกร้อย ส่วนที่เอ็มพักอยู่นี่เก้าร้อยนะครับ ก็จะเป็นบ้านหลังใหญ่หน่อย เดี๋ยวเอ็มพามาชมนะครับ ว่าภายในบ้านมีอะไรกันบ้างนะครับ นี่ครับเขาก็จะมี ไวไฟ ให้ด้วยนะครับ นี่ครับเวลาเปิดประตูออกมานะครับ อ่า ตอนกลางคืนนะครับ ตอนคืนเอ็มก็จะเอาเก้าอี้มานั่งนะครับ นั่งบริเวณหน้าห้องตรงนี้นะครับ แล้วก็ สามารถชม วิวครับ ชมดาวบริเวณหน้าห้องเราได้เลย กลางคืนก็ดาวก็อยู่ตรงนี้นะครับ สวยงามมาก มาครับ เดี๋ยวเอ็มพามาชมบรรยากาศภายในห้อง ราคาเก้าร้อยนะครับ ว่าเขามีอะไรให้บ้าง ก็จะเป็นที่นอนประมาณนี้นะครับ ที่นอนน่าจะห้าฟุตนะครับ นอนได้สองคนนะครับ สบายๆ แล้วก็จะมีผ้าขนหนูให้สองผืน แล้วก็ผ้าห่มนะครับ ผ้านวมผืนใหญ่อีกสองผืน แล้วก็จะมีพัดลมให้ตัวหนึ่งนะครับ เมื่อคืนเอ็มก็ไม่ได้เปิดนะครับ โอ้โห อากาศหนาว เมื่อคืนฝนตก อากาศยิ่งหนาวไปใหญ่ แล้วก็จะมีทีวีนะครับ ทีวีจอแบนให้ ด้านนี้ก็จะเป็นมุมโต๊ะเล็กๆนะครับ สามารถนั่ง อ่า ทานมาม่านะครับ หรือว่าจะนั่งชงกาแฟจิบกาแฟบริเวณนี้ก็ได้นะครับ ก็ จะมีเครื่อง อ่า ต้มน้ำให้นะครับ อ่า การน้ำร้อนนะครับ แล้วก็ จะมีน้ำสิงให้สองขวดนะครับ กระดาษทิชชู่ หนึ่งม้วนนะครับ เดี๋ยวพามาชมในห้องน้ำกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง แต้มแต้มแต้มห้องน้ำก็เป็นชักโครกอย่างดีนะครับ แล้วก็ จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วย โอ้โห เมื่อคืนถ้าไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนี่เอ็ม สงสัยอาบน้ำไม่ได้แน่ๆเลย หนาวครับท่านผู้ชม ขนาดตอนที่เอ็มมานี่เดือนกันยานะครับ เดือนกันยายังไม่ใช่หน้าหนาวจริงๆ โอ้โห อากาศหนาว เนี่ยนะครับ เมื่อคืนเอ็มก็ เอาเก้าอี้นี่ มาตั้งอย่างนี้นะครับ แล้วก็ต้มมาม่าทานนะครับ ต้มมาม่าทานแล้วก็แบบนั่งชม อ่า ดาวนะครับ เขาเรียกดาวบนดินนะครับ อ่า ก็เป็นภาพบรรยากาศ ที่สวยงามนะครับ นะครับสังเกตหลายๆบ้านก็เริ่มมีควันนะครับมีควันขึ้นมาจากบริเวณห้องครัวนะครับก็เป็นการ ทำกิจวัตรประจำวันนะครับหุงหาอาหารนะครับเตรียม ทานข้าวปลาแล้วก็ออกไป ทำงานนะครับทำไร่ ทำสวนกาแฟอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าบริเวณแถวนี้ก็จะเป็นสวนกาแฟเยอะเลยสวนกาแฟสวนลิ้นจี่นะครับ จากที่เอ็มเดินชมมาเมื่อวานก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ สวนกาแฟเยอะนะครับสวนกาแฟกับอ่าลิ้นจี่นี่เยอะเลยบริเวณนี้ สำหรับหมู่บ้านนะครับหมู่บ้าน ชาวม้งที่นี่ก็ อยู่บน ความสูงจากเหนือระดับน้ำทะเลก็ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กว่าเมตรนะครับก็ถือว่าสูงเลยทีเดียว ก็เลยทำให้บรรยากาศที่นี่นะครับหนาวเย็น ก็ความสูงนี่ก็พอๆกับอายอดภูทับเบิกนะครับยอดภูทับเบิกก็ จะทำให้อากาศที่นี่นะครับเย็นสบายตลอดทั้งปี สำหรับหมู่บ้านชาวม้งดอยปุยนะครับก็ ก่อตั้งมาตั้งแต่หลังสงครามโลกนะครับครั้งที่สองได้ประมาณหนึ่งปีก็เริ่มมีหมู่บ้านนะครับก่อตั้งขึ้นมา ก็สังเกตก็มีอยู่ไม่กี่หลังคาเรือนครับท่านผู้ชมก็ ส่วนมากก็จะเป็นญาติพี่น้องกันประมาณนี้ครับ ก็มีการเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่นะครับมากมายนะครับเป็นหมูดำ โอ้ฟังเสียงไก่ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เพิ่งหกโมงกว่าๆนะครับโอ้ยอากาศเย็นสบาย อ่าอ่าตะวันตกก็ฝั่งนี้นะครับเมื่อวานเอ็มก็ ตามจริงตั้งใจจะเก็บภาพพระอาทิตย์ตกดินนะครับเมื่อวานแต่ก็ไม่ได้เก็บพอดีเอ็มต้องรีบเดินลงไปฝั่งนู้นครับเดินลงไปทางด้านอ่าตีนเขาโน่นนะครับไป อ่าหาพรีเซนเตอร์นะครับพอดีเมื่อวานไปแล้วแกติดธุระก็เลยได้ไป ยืนคุยกับพ่อแกนะครับแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศอ่า วิถีชีวิตความเป็นอยู่แล้วก็บ้านนะครับบ้านพรีเซนเตอร์ของเรามาเล็กน้อยนะครับแล้วก็ พอดีฝนตกเอ็มก็เลยรีบกลับมานะครับเมื่อวานโอ้โหชุ่มฉ่ำกันเลย เนี่ยครับภาพบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับเอ็มคิดว่าเดี๋ยวอีกสักพักก็น่าจะมีหมอกเมฆนะครับปกคลุมอยู่เต็มบริเวณนี้เลย อากาศเย็นๆนะครับนอนฟังเสียงไก่เสียงนกนะครับก็ นึกย้อนไป สมัยอดีตนะครับที่เอ็มเป็นเด็กตัวเล็กๆนะครับเด็กบ้านนอก ก็จะอยู่หมู่บ้านแบบนี้นะครับอยู่หมู่บ้านตามป่าตามเขา ก็จะมีเสียงไก่เสียงนกนะครับเช้ามาก็ร้องแบบนี้เลย พอโตมาเราก็ แยกย้ายนะครับย้ายถิ่นฐานไปทำงาน กรุงเทพบ้างอะไรบ้างก็ ห่างหายนะครับห่างเหินไปเลยกับชีวิตแบบนี้นะครับ ชอบนะครับ เอ็มชอบบรรยากาศแบบนี้ อยู่กับธรรมชาตินะครับ ฟัง เสียงธรรมชาติไปนะครับ ครับเดี๋ยวก่อนปิดคลิปนะครับ เอ็มก็จะเก็บภาพบรรยากาศนะครับอ่า ช่วงที่หมอกเมฆนะครับลอยปกคลุมอยู่เต็มบริเวณทั้งหมู่บ้านนะครับ เอามาฝากให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ครับยังไงก็อย่าลืมติดตามชมนะครับ อ่า เอ็มออนทัวร์นะครับ ทางช่อง YouTube นะครับสำหรับคลิปนี้ ขอลาท่านผู้ชมนะครับ ไปพร้อมกับบรรยากาศสวยๆนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม